สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาพี่น้องมายัดหมอนครับ ยัดหมอนพี่น้องมื้อนี้ อ่ะพี่น้องลุยต่อเลยเนาะ เพราะว่าการยัดหมอนเฮ็ดจั่งใดแต่กี้โบราณเพิ่นก็ เอานุ่นใส่ปากครับนี่ครับ เอานุ่นใส่นี่เนาะพี่น้องเนาะบัดสิยัดของแท้ให้เบิ่งเด้อแค่นุ่นครับเอาพี่น้องชมนำกัน ยัดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเปิดกันครับบัดปิดดังเด้ครับบ่ปิดดังมันก็ขิว อ่ะต่อพี่น้องต่อยัดต่อ การยัดหมอนครับ นั่นแหละครับแม่นุ่นครับพี่น้องบ้านจัง จังไปเข้าไหนครับนี่ปากมันจังจังไปปิดใหม่เอาเข็มปิด ครับเอาเข็มใส่ด้ายปิดพี่น้องเนาะ เสร็จอีกแล้วครับนิดนึงธุรกิจส่วนตัวได้ครับนี่เออเนาะพี่น้องยัดต่อผม ห่วย เขียนกล้องอ่ะพี่น้องต่อไปต่อไปต่อไป ได้อีกแล้วครับพี่น้อง คราวเดียวเด้อครับ การยัดหมอนสมัยนี้บ่คือสมัยตะกี้เด้อพี่น้อง สมัยตะกี้เพิ่นก็ ใส่ใส่ไม้แทงเนาะครับเอานุ่นกำเข้าปากไว้นี่ครับก็ใส่ไม้แทงเข้าไปเข้าไปเพราะว่ามันก็จังสิ เต็มหน่วยหนึ่งใช้แบบเวลาประมาณห้า สามนาทีนี่ก็ใช้บ่ถึง วินาทีบ่ถึงนาทีเด้อพี่น้องการยัดสมัยใหม่ธุรกิจส่วนตัวครับพี่น้องนะ ลุยต่อลุยต่อครับ อ่าเสร็จอีกครับ พี่น้อง อันธุรกิจดีๆเด้ครับขายตลอดปีเด้พี่น้องไปส่งนครพนมเพิ่นก็ส่งลาวต่อเด้ครับส่งลาวต่อพุ่นเด้ครับของมันนี่ครับบ่ธรรมดาเด้ประเทศเพื่อนบ้านเฮานะคุยกันรู้เรื่องอยู่ดอกครับเนาะ เสร็จแล้วครับต่อ ที่นอนที่นอนก็ยัดคือกันเด้ครับยัดแล้วไลฟ์สดว่าหั่นพี่น้องเบิ่งอยู่ว่า เบิ่งนำกันพี่น้องป้องปายครับ ผู้ลางคนอาจสิเคยเห็นครับ ผู้บ่เห็นก็เบิ่งไปเนาะครับเนาะเบิ่งไปนำกันครับพี่น้อง เดี๋ยว แล้วบ่ แล้วอีกแล้วครับแล้วอีกแล้วพี่น้อง การการยัดหมอนการยัดหมอนด้วย สมัยใหม่ด้วยครับนี่ สมัยใหม่ผมยัดมานี่ยี่สิบปีนะครับค้าขายมาครับ พี่น้องต้องปิดดังปิดดังกันสั่นมันก็ไง พี่น้องอ่า อยากเฮ็ดคือผมก็ได้บ่ยากคือกันเฮ็ดได้ครับเฮ็ดได้เบิดพี่น้อง เขาก็ไปส่งส่งน้ำร้านใหญ่ร้านค้าเขาก็ส่งออกลาวครับออกลาวออกเขมรเด้พี่น้องของมันนี่ออกเวียดอยู่เด้เวียดก็ส่งลาวก็ส่งต่อเวียดนะครับเพราะว่าเพิ่นก็มีเครือข่ายของเพิ่นพวก ผู้เขาไปส่งเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องเพิ่นก็สั่งเฮามาเฮาก็ไปขายให้เพิ่น ครับเอาส่งกันไปอีกครับ เดี๋ยวอยู่บ่ พี่น้องกินข้าวง่ายแล้วบ่ครับ ข้าวกินปลาแล้วบ่ เหลืออีกนิดนึงครับเหลือเดือนสุดท้ายพี่น้องเหลือเดือนสุดท้ายเด้อเดี๋ยวมาลงกัน เรียบร้อยแล้วครับบัดพี่น้องอ่าเรียบร้อย เสร็จแล้วครับเดี๋ยวกินข้าวแล้วจะกินยัดไม้โอ้ย ยัดไม้นะครับเด้อนี่ทอ ปิดเครื่องกันครับปิดเครื่องกัน อ่า พี่น้องทอยัดพี่น้องโอ้ จับ จับกล้องกันครับจับกล้องบ่ดี พี่น้องนี่ทอยัดเฮ็ดทอยัดหมอนนะครับเด้อนี่ทอ พี วี ซี เฮานี่แหละครับ แล้วก็ก็ใส่พัดลมใส่หยังแหน่จังบ่ฮ้อนพี่น้อง นี่กระถัง ทางนู้นครับที่เฮายัดพี่น้องพี่น้อง ทางนู้นที่เฮายัดเนาะพี่น้องครับนี่ เฮาก็มีนุ่นได้พี่น้องนั่นนุ่นแท้เด้อว่านุ่นปลอมพี่น้องไทยพี่น้องผมกันสิไว้นั่นยุ่นปลอมเดี๋ยวสอบนึงครับนุ่นเดี๋ยวจะสิแปลว่าไม่ นุ่นก็อยู่นะพี่น้อง เอาพี่น้องนี่แหละถังที่ใส่ อ่ะมันขั้นตอนมันครับกันสายเลย โอ้ยมือผมบังกล้องโทษนะครับ พี่น้อง ขอบคุณครับที่รับชมผม ไปพี่น้อง นะครับที่ยัดแล้วนะครับเสียนี่ เสียก็ยัดเรียบร้อยพี่น้อง เสียก็ยัดเรียบร้อยแล้วหมอนก็ยัดเรียบร้อยครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับผมถึงชั่วโมงดอกผมก็ค่อยยัดเรียนไปพี่น้องเอา นี่ครับโรงงานผมเล็กๆน้อยๆธุรกิจส่วนตัวครับขายวัดปีวัดศาสตร์ครับกินน้ำเพิ่นนี่ละเอา แค่นี้นะครับขอบคุณครับ บ่าววีระขายหมอนนะครับขอบคุณ